มาครับต่อเนื่องกันเลยกับ FORD 5000 นะผาน พรวนนะครับ20 ใบ นี่นะพรวนดินให้ละเอียดนะครับสำหรับผานตัวนี้ ก่อนที่จะปลูกอ้อยนะครับ ไร่เกษตรสมชายนะครับงานนี้ ผานพรวน20 ใบ ไปคู่กับฟอร์ด 5000 นะครับ วิ่งขึ้นมาแล้วนะครับ ยิงลูกลังนะโอ้โหความร่วนไม่ต้องพูดถึงนะครับ ลง 4 ผาน7ผานพรวนโอ้โหก่อนจะลงปลูกนี่ ไม่ธรรมดานะ ไร่เกษตรสมชายนะครับวันนี้เราพาทุกคนมาดูบรรยากาศ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้พาทุกคนมาดูฟอร์ด 5000 นะครับในการทำงาน 2 อย่างนะครับ ลง37แล้วก็ลงผาน20 ใบนะครับส่วน อยู่ที่แปลงอ้อย ไปนะครับไร่เกษตรสมชายนะครับวันนี้พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ